สวัสดีครับ ผมใหญ่มรดกไทย วันนี้ผมเอาเหรียญโล่ใหญ่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคออกปีพศสองพันห้าร้อยสิบหก เป็นบล็อกอุดตรงมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เหรียญที่ผมนำมารีวิวนะครับ มูลค่าตลาดเนี่ยราคาหลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผม ราคาพระเครื่องก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วย ทางร้านก็ยินดีให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่อง ถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า ผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ จุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผม จุดสังเกตแรกผมจะดูมุมขวาด้านบนนะครับผมบริเวณกระหนกด้านในนะจะมีเส้นซ้อนนะครับคมๆลักษณะแบบนี้นะอ่ะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวานะครับผมบริเวณกระหนกด้านในเนี่ยจะมีเส้นขีดนะครับคมๆนะครับผมเป็นแท่งนะครับหนาๆนูนขึ้นมานะครับคมลักษณะแบบนี้เลยนะ เป็นจุดสังเกตแรกนะครับในการพิจารณาของผมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สองกัน ผมจะดูนะครับบริเวณลอลิงนะครับผมมุมเฉียงด้านบนเนี่ยจะมีติ่งเล็กๆนะครับยื่นออกมานะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงตัวลอลิงนะครับผมบริเวณตรงมุมเฉียงด้านบนนะครับบริเวณตรงนี้จะมีติ่งนะครับเล็กๆนะครับยื่นออกมานะครับผมคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะ เป็นขีดนะครับนูนๆลักษณะแบบนี้นะครับเป็นจุดสังเกตที่สองนะเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตที่สามกัน ผมจะดูมุมกระหนกมุมล่างนะครับผมตรงกลางนะอาจจะมีเส้นแตกนะครับ คมๆนะครับเป็นแนวนอนนะแล้วก็ปลายกระหนกเนี่ยจะเป็นปลายแหลมลักษณะแบบนี้นะครับเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณกระหนกนะครับบริเวณตรงกลางเนี่ยบริเวณตรงนี้นะบนพื้นเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเป็นเส้นแนวนอนนะครับคมๆลักษณะแบบนี้นะเป็นเส้นเนี่ยเขาจะต้องคมลักษณะแบบนี้ แล้วบริเวณกระหนกนะครับผมปลายเขาเนี่ยก็จะแหลมนะครับผมปลายเนี่ยเขาจะเป็นแหลมๆหนาๆลักษณะแบบนี้นะครับเป็นจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมนะเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตที่สี่กัน ผมจะดูมุมด้านบนนะบริเวณกระหนกนะครับผมตรงพื้นกระหนกเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเป็นแฉกนะครับผมบริเวณหัวกระหนกตรงนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงหัวกระหนกนะครับบริเวณตรงนี้นะครับผมเนี่ยจะมีเส้นแตกเป็นแฉกนะครับผมเนี่ยจะเป็นเส้นคมๆลักษณะแบบนี้นะผมเอียงให้ดูนะครับเห็นไหมเส้นด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเส้นแตกหนานะครับด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเส้นแตกบางกว่านะครับผมลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะครับอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตที่สี่ในการพิจารณานะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตที่ห้ากัน ผมจะดูนะครับหัวกระหนกมุมฝั่งซ้ายนะครับมุมเฉียงด้านบนเนี่ยจะมีเส้นแตกเป็นแฉกนะครับผมอ่ะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณกระหนกนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกเป็นแฉกนะครับเป็นเส้นหนาๆลักษณะแบบนี้นะอ่าเป็นเส้นสั้นๆนะครับหนาๆนะครับบริเวณตรงนี้นะครับผมอ่าเป็นจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณาของผมนะอ่าแล้วเราไปไล่นะครับผมบริเวณหูเจาะกันบริเวณนะครับหูเจาะนะครับมุมฝั่งขวานะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับลักษณะรูเจาะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับรูเจาะมุมฝั่งซ้ายนะครับผมอ่าลักษณะรูเจาะด้านหน้านะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมุมฝั่งซ้ายเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณพื้นผิวเหรียญกันบริเวณพื้นผิวเหรียญนะครับในความเข้าใจของผมนะพื้นรุ่นนี้ก็จะเป็นรอยเนินๆลักษณะแบบนี้อ่าบริเวณตรงพื้นตรงกลางเนี่ยก็จะตึงนะครับอ่าเหรียญสวยๆนะครับผมบางทีเนี่ยจะเห็นนะครับวงเดือนเนี่ยก็จะชัดนะครับผมอาจจะมีทั้งวงเดือนชัดและไม่ชัดนะครับในความเข้าใจของผมนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับบริเวณตรงกลางนะครับมุมฝั่งซ้ายเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับมุมฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะขอบด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบแบนๆนะครับอ่าลักษณะเนี่ยจะนูนขึ้นมาเล็กน้อยนะครับเท่ากับพื้นเหรียญบริเวณตรงด้านในนะครับผมแต่รอยกระหนกนะครับเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งขวานะลักษณะนะครับพื้นผิวเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับทางร้านเนี่ยก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระถึงที่นะถ้าท่านลูกค้ามีพระลักษณะแบบนี้นะครับผมผมก็ยินดีบริการรับเช่านะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งขวานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณใบหน้าของท่านบริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมก็จะยกสูงขึ้นมานูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้เลยนะอ่าแล้วใบหน้าเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับเดี๋ยวเราเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณลำตัวองค์พระนะบริเวณลำตัวองค์พระนะครับบริเวณตรงกลางเนี่ยลักษณะนะครับเขาก็จะตื้นนะครับอ่าองค์พระเนี่ยเขาก็จะตื้นลักษณะแบบนี้นะอ่าบริเวณตรงจีวรเนี่ยเขาก็จะยกนูนสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมนะบริเวณเข่านะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับพื้นมุมฝั่งขวานะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ตัวหนังสือคำว่าหลวงพ่อพรหมเนี่ยก็จะเป็นตัวเหลี่ยมๆหนานูนขึ้นมานะครับผมคมลักษณะแบบนี้นะตัวหนังสือเนี่ยก็จะหนานะครับอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้านะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมจุดสังเกตด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังผมจะดูบริเวณยันตรงกลางนะครับผมปลายยันเนี่ยจะติดขอบลวดนะครับผมปลายเนี่ยเขาจะคมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู ลักษณะยันตรงกลางนะครับผมปลายเนี่ยเขาจะติดกับขอบลวดลักษณะแบบนี้นะอ่าเนี่ยครับเห็นไหมปลายเขาจะเล็กๆนะครับติดกับขอบลวดแล้วก็คมลักษณะแบบนี้นะครับผม อาจจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณมุมล่างนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกคมๆเลยนะใต้ขอบลวดนะครับผมอ่าเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมล่างนะครับอ่าตรงขอบลวดเนี่ยจะมีเส้นซ้อนนะครับอยู่ด้านในนะครับผมอาจจะเป็นเส้นลวดแตกนะครับคมๆลักษณะแบบนี้นะครับอ่าเป็นจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สามกันผมจะดูบริเวณงองูนะครับใต้งองูเนี่ยจะมีขีดนะครับโค้งๆเล็กน้อยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงตัวงองูนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นโค้งๆนะครับเป็นเส้นหนาๆนะครับผมโค้งขึ้นไปนะครับอยู่ใต้ตัวงองูนะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สี่กันบริเวณยันนะครับผมด้านบนเนี่ยก็จะมีเส้นลวดนะครับโค้งๆนะครับติดขอบลวดนะครับแล้วก็ติดขอบยันด้านบนนะจะเป็นเส้นลวดนะครับคมเลยนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณขอบลวดยันนะครับกับตัวยันเนี่ยก็จะมีเส้นลวดนะครับโค้งๆเนี่ยเชื่อมติดกันนะครับผมอาจจะเป็นเส้นลวดคมๆลักษณะแบบนี้นะครับในความเข้าใจของผมนะเป็นตำหนิเบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณนะตรงพื้นยันด้านในนะครับด้านบนเนี่ยจะมีขีดนะครับแบนๆนะครับแต่ปลายเนี่ยเขาจะแหลมคมนะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงพื้นยันด้านในนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับแบนๆนะครับแต่ปลายเนี่ยก็จะเป็นปลายแหลมคมนะครับลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมหมุนเหรียญให้ดูนะครับผมนี่อาจจะต้องคมนะครับแบนๆแล้วคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่ห้านะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณหูเจาะกันบริเวณนะครับหูเจาะมุมฝั่งขวานะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะบางทีจะมีรอยตะไบบ้างนะครับเป็นธรรมชาติของเขานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับหูเจาะมุมฝั่งซ้ายลักษณะรูเจาะนะครับก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะจะเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณพื้นผิวเหรียญกันบริเวณพื้นผิวเหรียญนะครับในความเข้าใจของผมนะครับพื้นเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมอาจจะมีรอยเหนอะๆบ้างเล็กน้อยนะครับอ่าแล้วขอบด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบแบนๆลักษณะแบบนี้นะอ่าแล้วถ้าเหรียญสวยๆเนี่ยก็จะมีเส้นสายฝนตรงๆลักษณะแบบนี้นะครับผมในความเข้าใจของผมนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับพื้นเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมตำหนิที่ผมบอกนะครับก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะมุมล่างฝั่งขวานะครับถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีบริการรับเช่าพระถึงที่นะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับผม อันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมนะฝั่งขวาด้านบนนะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะผิวเนี่ยก็จะตึงๆนะครับมีรอยเหนอะๆเล็กน้อยนะครับในความเข้าใจของผมนะอันนี้ก็คือยันนะครับบริเวณตรงกลางนะครับยันเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆลักษณะแบบนี้นะครับแต่เป็นเส้นลวดที่จะคมมากลักษณะคมนูนขึ้นมานะครับโดยเฉพาะนะครับผมยันเนี่ยช่วงตรงเนี้ยนะครับเนี่ยจะเป็นแท่งนะครับเหลี่ยมๆนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้เลยนะอาจจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะครับ ในความเข้าใจของผมนะครับเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะครับองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมลักษณะนะครับของเส้นลวดยันเนี่ยปั๊มแบนเนี่ยก็เป็นธรรมชาตินะครับบางเหรียญนะครับก็จะเป็นเส้นลวดนะครับนูนขึ้นมาแต่บางทีก็อาจจะเป็นแบนๆบ้างนะครับเป็นธรรมชาติของเขานะครับผมลักษณะนะครับเป็นจุดสังเกตด้านหลังนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะด้านข้างกันบริเวณนะครับด้านข้างนะครับหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายนะก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งซ้ายนะ ตัวตัดนะครับจดจำให้แม่นนะครับลักษณะเนี่ยเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงกลางนะครับผมตัวตัดนะครับตรงกลางนะเดี๋ยวผมเลื่อนลงมานะครับมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งซ้าย ลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับ บริเวณนะครับตรงตูดเหรียญนะครับผม มุมฝั่งซ้ายนะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับมุมหูเหรียญนะครับมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับหูเหรียญนะครับมุมฝั่งขวานะครับก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมเลื่อนลงมานะครับมุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งขวานะ ลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมยินดีรับเช่าพระถึงที่นะครับส่งรูปมาทางไลน์เนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะครับผม จดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับบริเวณด้านข้างนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมฝั่งขวานะ การรีวิวของผมนะครับก็เป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ